ชมสดรอบตัดสิน Miss Universe Thailand 2023 Miss Universe Thailand 2023 คืนนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2566 เวลา 20:30 น.ถ่ายทอดสดจาก MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับรอบตัดสิน Final Competition เวทีประกวดนางงาม Miss Universe Thailand 2023 Miss Universe Thailand 2023 หรือ MUT 2023 คืนนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2566 โดยถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปคลิกชมสดและชมสดทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 ที่ถ่ายทอดสดจาก MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน และนอกจากจะลุ้นกันใจขาดแล้วว่ามงกุฎ Light of Glory จะลงหัวใครก็ยังมีโชว์พิเศษจากสองศิลปินชื่อดัง เป๊กผลิตโชคอายนบุตร และพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร ร่วมเซอร์ไพรส์ที่จะมาทำให้แฟนนางงามใจฟูห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับผู้ชนะประกวด Miss Universe Thailand 2023 ได้รับคอนโดมิเนียมหรูตกแต่งพร้อมอยู่ที่โครงการโมดิสริเมะรามคำแหงมูลค่า 3.75 ล้านบาท